แย่แล้วตัดน้ำไฟไป จบข่าวไม่เอาแล้วจ้าใครอยากพา ไปไหนก็ไป
Action.
ระบายสีเพื่อที่จะมารับของรางวัลระบายเสร็จแล้วนำแผ่นกระดาษมารับของรางวัล ด้านหน้านะครับ ถ้าระบายได้ถูกใจสวยถูกใจเรามีของรางวัลพิเศษให้เลือกตามใจชอบครับ เชิญเลยนะครับนั่งเลือกที่นั่งได้ตามใจชอบ
โรงเรียนขอนแก่นนิเทศศึกษานะคะ เข้ามาเลยลูกเข้ามาเลยแต่ว่าเข้ามาข้างในนะ มาเลยรางวัลใหญ่เลย ไปยิง ชุบ ชุบอย่ามองหน้าครูอ่าไม่เป็นไรครับรางวัลครับ
รู้สึกว่าตอนนี้น้องๆในบูธกิจกรรมระบายสีของพวกเราก็ เยอะแยะมากมายนะครับน้องๆที่เดินผ่านเดี๋ยวรอคิวต่อไปได้นะครับรอคิวเดี๋ยวมีรับของรางวัลที่เราเตรียมครับเสร็จแล้วนำแผ่นที่ น้องๆระบายสีเสร็จนะครับเอามาแลกกับของรางวัลได้เลย ระบายด้านเดียวด้านไหนด้านหนึ่งนะครับหรือว่าที่น้องๆนะครับ
นี่ล่ะ ให้ป๊าป๊าดูซิว่าท้องฟ้าลูกเป็นยังไงในท้องฟ้าบอกป๊าป๊า
ร้อน โอ้คนเต็มเลย
ไหน
การศึกษาถึงโลกในใจของเด็ก
ก็ขึ้นไปดูสิลูก หนูขึ้นไปดูดิลูก
ๆเป็นหนึ่งในแบบ
สนุกไหม
ลองไปแล้ว
กับที่ปราศจากการแบ่งแยกหรือกีดกันในเรื่องเชื้อชาติผิวเพศภาษาและศาสนา ตามที่เขียนเด็กและเยาวชนพึงได้รับการพิทักษ์และคุ้มครองเป็นพิเศษเพื่อให้เด็กสามารถพัฒนาทั้งกายสมองและจิตใจ และอยู่ในสังคมได้อย่างปกติชน สาม เด็กและเยาวชนมีสิทธิที่จะได้ชื่อและสัญชาติแต่กำเนิด สี่ เด็กและเยาวชนพึงได้รับความมั่นคงทางสังคมและเติบโตอย่างสมบูรณ์ ดังนั้น ทั้งแม่และเด็กควรได้รับการดูแลและคุ้มครองเป็นพิเศษ ทั้งเมื่ออยู่ในครรภ์และภาย